มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับ มาตลาดผลไม้อีกแล้ว พาเพื่อนๆมาเบิงตลาดผลไม้ครับ นี่ตลาดสี่มุมเมือง ตลาดขายส่ง หลากหลายนะครับเนาะพาเพื่อนๆมาเล่าเบิ้งครับเพื่อนครับ พาเบิ้งหมดนัดครับ
อันนั้นเด้
อันนี้มันบ่เนี่ย
15ก็บ่ได้บ่เนี่ย
เส
เนี่ยว่า17ว่าซั่น
เจ ก็น้อยๆเด้
สภาพเครื่องไหม หาก็ให้โลดก็บ่ได้หัวใหญ่กระดอกกระเดี้ย
เอา30ลูกนี่ละ15บ่ได้บ่เอา30ลูก เออได้อยู่อ่ะ มันนัดหลายอยู่ สวยๆเด้อ จ่ายตังค์
ได้สิ
เนาะ พาเบิ่งบักม่วงครับบัดนี้บักม่วงบักม่วง
มีเบอร์รองเบอร์ย่อเบอร์พิเศษ
เออ10 บาทก็มีนะแม่
ไหน
นี่ไง
เบอร์อะไร
ลาย
เบอร์ลาย
ลาย
สุกไหม
ลายอ่ะ
ทำมวยได้ไหม
ทำด้วยทำสอง
บวยได้อยู่ถ้ามันไม่สุกอะ ก็แข็งดีนะ
เหรอ
เออเอาเลย
เนี่ยมีเป็นกล่องสองกล่องกับหนึ่งลัง
ไม่ มันกิโลครับนะ
อันนี้21 โลอันนี้18 โล
เบอร์เดียวกันเหรอครับเนี่ย
ราคาเดียว เปิดดูได้
ผมดูหน่อย พาเพื่อนมาเบิ่งฝรั่งครับ ฝรั่งฝรั่ง แม่ดูหน่อย13 บาท เป็นเบอร์รวม
เออ
เบอร์จุด
เป็นเล็ก
จะเอาอันนี้
เอาอันนั้นนะ
เอาแต่ ลังนั้นแหละครับลายไป
มีลังล่าง แล้วนี่มายกไอ้นี่ออก
อันนี้10 บาทก็ไม่ได้เหรอเจ๊
มันได้แค่12มาแล้ว10 บาท ตอนแรกติด13นะเพิ่งจะเปลี่ยนป้าย
โอ้ฝรั่ง เยอะครับ ดูแก้วมังกร โอ้ยฝนตกหนักเลยครับ เบิ่งมะกอกครับมะกอกมะกอก
งามเนาะในร้าน
งาม1460ครับ
1460
60เนี่ยครับจอดล็อกหนึ่งนี่แหละนะชายคาเนี่ยครับผม
อุ้ยมีเงินทอน
เอาไหม
แคนตาลูปครับ ราคาก็ยังแพงอยู่ครับ ช่วงนี้ยุหงไปซื้อแตงทิเบตครับ ลังหนึ่งนี่ก็ประมาณ400 สามหน่วยสี่หน่วย400 500นาะครับเนาะ เอามาพากะ ก็ออกดีอยู่ครับเพราะว่ามันหวาน ขายดี
เหมือนกันเหรอเนี่ย
ใช่เหมือนกันเบอร์นี้เหมือนกัน
ส้มเช้งส้มเช้งหวานหวาน
เนื้อดีนะพี่
เนื้ออย่างนี้เหรอ
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ดีกว่านี่เพราะว่าอันนี้เบอร์ใต้
ส้มใต้
ใต้30 28ก็ได้นะ
อันนี้ให้เท่าไหร่กันเนี่ย
นะ